เรื่องพระบิณฑบาตผี เป็นเรื่องเล่าลี้ลับเกี่ยวกับพระภิกษุที่ออกไปบิณฑบาตแล้ว เจอกับผีหรือวิญญาณในระหว่างทาง ซึ่งมักจะสื่อถึงการพบเจอสิ่งลี้ลับที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว แต่ก็เป็นบททดสอบความสงบ และความเข้มแข็งทางจิตใจของพระธุดงค์ เรื่องเล่าพระบิณฑบาตผี ครั้งหนึ่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ออกเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าในช่วงเช้า ระหว่างทางท่านก็เจอกับหญิงสาวรูปร่างบางๆ ใส่ชุดขาวเดินตามพระไปตลอดทางโดยไม่พูดอะไร พอพระเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านก็ไม่เห็นหญิงสาวคนนั้นเลย พระรู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร วันต่อมาพระได้ถามชาวบ้าน จึงทราบว่าที่ทางนั้นเป็นที่เคยมีหญิงสาวเสียชีวิตอย่างปริศนา และมีข่าวลือว่าผีหญิงคนนี้ยังวงเวียนในบริเวณนั้น พระรูปนั้นจึงตั้งสติและสวดมนต์แผ่เมตตาให้ผีหญิงก่อนเดินบิณฑบาตต่อไปอย่างสงบใจ พระธุดงค์รูปนั้นหลังจากที่เจอหญิงสาวชุดขาวในครั้งแรกเขาก็รู้สึกใจสงบ แต่ก็ยังแปลกใจว่าเพราะเหตุใดหญิงสาวคนนั้นจึงไม่พูดไม่จาและเดินตามเขาตลอดทาง ในวันต่อมาพระจึงตั้งใจเดินทางอีกครั้ง โดยวันนี้เขาเตรียมตัวด้วยการสวดมนต์และเจริญสติอย่างเต็มที่ ขณะที่พระเดินบิณฑบาตในป่าลึกหญิงสาวชุดขาวคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอหันมามองพระด้วยดวงตาเศร้าสร้อยพระจึงหยุดเดินและนั่งลง เจ้าทุกข์ใจอะไรหรือ พระถามด้วยเสียงอ่อนโยน หญิงสาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่า ข้าไม่ได้ไปไหน ไม่ได้สงบ ไม่ได้พ้นทุกข์ เพราะจิตใจยังผูกพันกับโลกนี้ พระจึงสอนธรรมะให้หญิงสาวฟังว่าความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไม่เที่ยงและชี้ทางให้ปล่อยวาง หลังจากนั้นพระได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้หญิงสาวค่อยๆ เปลี่ยนจากหน้าตาเศร้าสร้อยเป็นสงบสุขแล้วค่อยๆหายไปในแสงอรุณรุ่ง พระธุดงค์เดินบิณฑบาตต่อไปด้วยใจที่สงบและมั่นคง พร้อมทั้งรับรู้ว่าการเจอผีหรือวิญญาณไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากแต่เป็นโอกาสในการสอนธรรมและแผ่เมตตา หลังจากหญิงสาววิญญาณได้สลายหายไปด้วยใบหน้าอันสงบพระธุดงค์จึงเข้าใจแจ่มแจ้งว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพียงเพื่อพ้นทุกข์ส่วนตนเท่านั้น แต่ยังสามารถเป็นแสงสว่างให้แก่สรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายในความมืดแต่เรื่องยังไม่จบ คืนนั้นหลังพระสวดมนต์ภาวนาใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านรู้สึกถึงลมเย็นผิดปกติ พอเปิดตาขึ้นมาก็เห็นเงาร่างหญิงสาวนั้นยืนอยู่ห่างๆ แต่คราวนี้เธอไม่ได้ดูเศร้าอีกต่อไป เธอยิ้ม ขอพระคุณเจ้าเข้า เธอกล่าวด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดก่อนที่ร่างจะค่อยๆสลายกลายเป็นสายลม ทันใดนั้นกลิ่นดอกไม้หอมเย็นผัวมาแทรกกลางอากาศเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังรับรู้และร่วมโมทนา พระธุดงค์นั่งนิ่งหลับตาและแผ่เมตตาอีกครั้งให้ทั่วสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นผู้มีชีวิตหรือวิญญาณเร่ร่อนก็ตาม ในเช้าวันถัดมาพระท่านได้ออกบิณฑบาตเช่นเคย และไม่มีหญิงสาวคนนั้นอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะเธอหายไปแต่เพราะเธอพ้นไปแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านว่าผีหญิงชุดขาวที่เคยวงเวียน ได้หลุดพ้นด้วยธรรมจากพระธุดงค์ กลายเป็นแรงศรัทธาให้ชาวบ้านหันมาทำบุญและฝึกจิตภาวนา หลังจากเหตุการณ์นั้นพระธุดงค์ก็ปักกลดอยู่ในหมู่บ้านนั้นต่ออีกสองคืนเพื่อโปรดญาติโยม และสั่งสอนทำตามที่ชาวบ้านขอร้อง เพราะทุกคนต่างศรัทธาในท่านอย่างลึกซึ้งหลังได้ยินเรื่อง ผีหญิงชุดขาวที่สงบไปด้วยธรรม คืนหนึ่งขณะพระนั่งสมาธิอยู่ใต้ ต้นโพใกล้วัดเก่า ท่านได้ยินเสียงแว่วมาแต่ไกล เป็นเสียงสวดมนต์โบราณที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับมีใครบางคนอยู่ข้างหลังท่านไม่ไหวติงติดตามต่อ